นี้เป็นการถ่ายทอดสดการแถลงข่าวของศูนย์ บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับประจำวันอังคารที่ 25 ตุลาคม 2565 ครับทางเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี UbonConnect แล้วก็เครือข่ายของจังหวัดอุบลราชธานีครับในวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายวิรุธวิชัยบุญครับเป็นผู้เป็นประธานแถลงข่าวครับเรียนเชิญท่านครับ
สวัสดีฮะพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนทางบ้านที่ได้รับชมรับฟังอยู่นะฮะ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประจำนะฮะทุกวันนะฮะ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะฮะเราอาจจะ มีการแถลงข่าวอาจจะเป็นวันเว้นวันนะฮะหรือว่าการประชุมวันเว้น2วันอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราก็ทำตามเดิมไปก่อนคือมีการแถลงข่าวทุกวันนะฮะ สถานภาพปัจจุบันนะฮะสถานการณ์ปัจจุบันของอุทกภัยนะฮะตอนนี้ที่ M7 นะฮะลดลงเรื่อยๆนะฮะเราเอามาตรฐานอยู่ที่ M7 นะตอนนี้ 115.52 เมตรรตกนะฮะก็คือลดลงจากเมื่อวานนี้นะฮะ23 เซนติเมตร แต่ของเมื่อวานเนี่ยลดจากวันก่อนเนี่ย 11-12 เซนติเมตรเพราะฉะนั้นแสดงว่าเนี่ยน้ำเริ่มลดลงพอสมควรแล้วและเชื่อว่าการลดลงเนี่ยอาจจะอยู่ขนาดเนี้ย 20-30 เซนติเมตรแล้ว ประมาณสักกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะเข้าสู่ในสภาพปกติ แต่ช่วงนี้เมื่อน้ำลดแล้วเนี่ยบางจุดบางอำเภอบางตำบลเนี่ยก็เข้าอยู่ในสถานการณ์ปกติไปหลายอำเภอแล้วนะฮะ ส่วนครัวเรือนที่เสียหายนะฮะก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะก็คือตอนนี้พอน้ำลดแล้วความเสียหายก็ยังปรากฏอยู่ เพราะฉะนั้นการตรวจสอบการสำรวจนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะประชุมกับคณะกรรมการ สำรวจเพื่อเยียวยาฟื้นฟูนะช่วงบ่ายผมจะสำรวจกับคณะกรรมการซึ่งได้ตั้งไว้แล้วนะฮะ โดยจะมีทางสภาวิศวกรรมเนี่ยนะฮะของประเทศไทยเนี่ย ได้เข้ามาช่วยเหมือนปี 62 นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้อยากให้ทางเจ้าของบ้านนะฮะ หรือญาติพี่น้องเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยถ้ามีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วให้ท่านถ่ายรูปไว้หน่อยนะฮะถ่ายรูปจุดที่เสียหายบางครั้งพอไม่ถ่ายแล้วพอท่านไปทำแล้วปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเวลา เจ้าหน้าที่ไปสำรวจได้เดี๋ยวก็จะมีความเห็นไม่ตรงกันนะเหมือนกับปี 62 บางบ้านเนี่ยเสนอรายงานมาว่าเสียหาย 5-6 หมื่นนะฮะพอไปสำรวจจริงๆนะ 4-5 พันแล้วก็จะมาบอกว่าเอ๊ะทำไมขอไปตั้ง 50,000 แต่ว่าให้มาแค่ 4-5 พันจริงๆแล้วมันมีระเบียบของทางราชการนะฮะว่าอะไรที่จ่ายได้อะไรที่จ่ายไม่ได้นะฮะและการจ่ายเนี่ยต้องจ่าย ตามข้อเท็จจริงนะฮะเหมือนยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาถามผมเมื่อเช้าเข้ามาหาผมนะฮะอย่างเช่นประตูนะฮะประตูหน้าต่างเนี่ยถ้าทำด้วยไม้อัดเนี่ยนะฮะ มันก็จะต้องเยียวยาให้เป็นเงินเนี่ยเท่ากับราคาของเดิมก็คือราคาไม้อัด นะบางท่านเนี่ย บางทีไม้อัดประตูไม้อัดเสียปุ๊บก็ไปซื้อประตูไม้จริงมาใส่ เสร็จแล้วก็บอกว่าผมเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยราคา 2-3 พัน อันเนี้ย ไม่ได้นะฮะเขาจะให้ตามที่เสียหายจริงส่วนท่านจะไปเปลี่ยนเป็นของดีขึ้นอันนั้นท่านต้องเพิ่มเงินเองนะฮะโดยความเสียหายเนี่ยอยู่ในหลักเกณฑ์อยู่แล้วไม่เกิน 49,700 บาทนะอันนี้ต้องแจ้งพี่น้องประชาชนเนี่ยพอจะรับทราบนะฮะส่วนเรื่องถุงยังชีพนะฮะตอนนี้เรามีเพียงพอที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในเรื่องดำรงชีพนะฮะ แต่บางท่านไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมไม่ไปแจกถุงยังชีพในพื้นที่ที่เดือดร้อนทางเกษตรนี่ไม่ได้นะฮะเขาจะให้เฉพาะ บ้านที่น้ำท่วมแล้วก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีพได้ตามปกตินะฮะเมื่อเช้ามาถามผมอยู่หลายสายนะฮะ บอกว่าทำไม บ้านเขาเนี่ยอยู่ตั้ง 10-20 คนเนี่ยให้แค่ถุงเดียวบางบ้านเนี่ย 4-5 คนได้ถุงเดียวอันนี้คือเป็นการหลัก ตามที่เขาจะแจกก็คือตามครัวเรือนนะให้ครัวเรือนเป็นครัวเรือนเขาไม่ได้ดูจำนวนสมาชิก แต่ถ้าเกิดจำนวนสมาชิกเยอะเนี่ยทางท้องถิ่นหรือทางผู้ที่เอาถุงยังชีพไปให้ก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปนะฮะอันนี้คือสามารถที่จะร้องขอมาได้ของจังหวัดนะฮะ มีถุงยังชีพพอประมาณเลยนะฮะมีของเยอะแยะมากมายที่เขาเอามาบริจาคพร้อมที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนนะฮะส่วนพื้นที่ทางเกษตรนะฮะก็รายงานทุกวันนะฮะตามการแถลงข่าวว่า น่าจะประมาณสัก 300,000 กว่าไร่แต่นี่คือบวกลบเมื่อ น้ำลงแล้วเนี่ยทางเกษตรนะฮะจะลงไปตรวจสอบอาจจะมากกว่า 300,000 กว่าไร่หรืออาจจะน้อยกว่า 300,000 กว่าไร่ในตามข้อเท็จจริงนะฮะเรื่องของประมงเรื่องของปศุสัตว์ก็เหมือนกันนะฮะ ก็เอาตามที่เขาไปสำรวจจริงๆแต่ตอนนี้เป็นการคาดการณ์นะผมคงจะไม่ต้องบอกว่าเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงที่จะต้องไปแจ้งนะฮะ แล้วก็เรื่องถนนหนทางนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะสามารถใช้การได้แล้วทั้งสิ้นนะฮะยกเว้นอยู่2สายจริงๆที่ไม่สามารถจะใช้ได้นะฮะรถเล็กยังไม่ ยังไปไม่ได้นะก็คือเส้น200ปีนะฮะ ซึ่งอีกไม่กี่วันผมเชื่อว่าตรง200ปีเนี่ยน่าจะ รถเล็กน่าจะผ่านได้นะอีกไม่กี่วันเพราะว่าน้ำลดลงเนี่ยวันละ10เซน20เซนนะฮะส่วนที่เป็นห่วงก็คือตรงสะพาน100ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์นะสมเด็จย่าเนี่ย ตรงนั้นน้ำท่วมสูงเนื่องจากถนนมันเป็นแอ่งนะฮะ ความลึกเนี่ยต่ำสุดเนี่ยประมาณ 60-70 เซนเลยสูงสุดเนี่ยลึกถึงเกือบ200เซนนะฮะเกือบ2เมตรแล้วก็ได้ข่าวว่า มีคนขับรถไปตรงนั้นนะฮะ มั่นใจว่ารถ SUV ไปได้แน่นอนนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสูงกว่ารถ SUV นะฮะ มาก็ได้ข่าวว่ามีการ ขับไปแล้วก็ประสบอุบัติเหตุนะแต่ว่าไม่ถึงกับเสียชีวิตนะฮะแล้วก็มีป้ายหรือไม่อย่างไรอาจารย์สุชัยส่งให้ผมดูอยู่หรอกนะฮะมันมีอยู่ป้ายแต่ชาวบ้านบางท่านเนี่ยเอากายเอาไปตากผ้าตากอะไรเรื่อยเปื่อยนะฮะก็คิดว่าชาวบ้านแถวนั้นเขารู้อยู่ว่าไม่สามารถไปได้แต่คนอื่นที่เขาขับมาเขาไม่รู้นะฮะก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนนะป้ายของทางราชการนะท่านอย่าเอาอะไรไปปิดอย่าอะไรไปแขวนถ้า มีไอ้ที่ตากผ้าถ้าไปตากที่บ้านเนี่ยท่านอย่ามาหาตากตามถนนเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วก็ไปบังเขาสุดท้ายถ้าเกิดมีคนเสียชีวิตเขาต้องถามหานะว่าใครเป็นคนไปตากผ้าเจอข้อหา โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะฮะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยทางวงเวียน น้ำพุเนี่ยรถเรายังไปวิ่งให้อยู่นะฮะรถของทหารรถของปภ.รถของกาชาด เราวิ่งไปอยู่แล้วตรงนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เราไปดูแลตลอดจนกว่าจะหมดภารกิจนะฮะมีทางสาธารณสุขไปดูแลแล้วก็มีทางทหารตำรวจจิตอาสาไปดูแลอยู่นะฮะตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดขาดเหลืออะไรก็แล้วแต่หรือว่ารถไม่เพียงพอหรือ มันขาดช่วงยังไงตรงนั้นจะเป็นการบริหารของทางจุดนั้นนะฮะผมได้แจ้งเตือนไปตรงนั้นแล้วว่ากำชับไปแล้วว่าให้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดนะฮะส่วนเส้นอื่นเรายกเลิกการวิ่งแล้วนะฮะ เส้นเซ็นทรัลเรายกเลิกการวิ่งแล้วเนื่องจากว่ารถเล็กสามารถไปได้แล้วฮะพี่ชัยฮะ ก็คนแถลงข่าวก็คงจะมีเท่านี้เอาเป็นว่าถามปัญหาเลยนะฮะจะได้ตรงใจพี่น้องประชาชนนะฮะตรงใจผู้สื่อข่าวนะครับเชิญฮะ
ครับเรียนเชิญพี่สุชัยครับ
ขอบคุณครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดท่านรองผู้ว่า และทุกท่านนะครับ ดูเหมือนว่าท่านรองผู้ว่าได้ตอบไป2คำถามแล้วนะครับคือกรณีรถที่ไปเช้ามืดนะฮะ ก็ปรากฏว่าป้ายมีแต่ว่าชาวบ้านเอาไปตากผ้าแล้วก็บริเวณป้ายตรงทางเข้าตรงสะพานสมเด็จย่านั้นก็มีรถมอเตอร์ไซค์จอดบังอยู่ด้วยนะครับอาจจะต้องจัดการตรงนั้นเพื่อว่ารถมา
เดี๋ยวอาจจะเอา barrier ไปตั้งไว้นะฮะคือตอนนี้ไม่มี barrier นะใช่ไหมอาจจะให้เดี๋ยวอาจจะให้ทางผู้เกี่ยวข้องไปเอา barrier ไปตั้งดีกว่า
ครับ
นะฮะไม่งั้นก็คิดว่าลุยไปได้อะคิดว่าน้ำลดแล้วนะฮะตรงนั้นลึกมากนะ ลึกน่าจะลึกที่สุดของอุบลตรงนั้นนะฮะเกือบ2 เมตรนะพี่สุชัยฮะเดี๋ยวจะจัดการแก้ไขปัญหาฮะ
ครับ ครับแล้วก็สรุปเส้นทางท่านรองผู้ว่าก็ได้สรุปไปแล้วนะครับว่าเส้นไหนที่ยังไปไม่ได้บ้างนะครับ คำถามต่อไปนะครับสืบเนื่องจากทางโครงการ ที่จะทำที่แยกวนารมนะครับแยกวนารมแล้วก็บอกว่าเมื่อวันที่18เนี่ยจะปิดช่องหนึ่งช่องการจราจร แล้วประชาชนก็ร้องมาว่าอย่าเพิ่งปิดเลยเพราะว่าการจราจรก็ หนาแน่นอยู่แล้วนะครับก็เลยเลื่อนมาเป็นจะเป็นวันที่26ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับก็มีคนสอบถามว่าพรุ่งนี้จากแยกวนารมที่จะเริ่มเนี่ยรายละเอียดเป็นอย่างไรที่จะปิดเหลือ1ช่องจราจร เลื่อนมาเป็นวันพรุ่งนี้คนที่สัญจรผ่านแยกวนารมจะได้รับทราบครับ
ก็คือตอนนี้ตรงนั้นจำเป็นที่จะต้องปิดนะฮะเนื่องจากว่าเขาจะต้องดำเนินการตามโครงการเขานะเมื่อปิดแล้วเนี่ย เขาก็พยายามทำทาง แยกทางเลี่ยงให้อยู่แล้วนะฮะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทำตาม สัญจรตามป้ายก็แล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะมันมีเส้นอื่นที่สามารถที่จะ หลีกเลี่ยงได้นะฮะเพื่อการจราจรหนาแน่นก็อยากให้หลีกเลี่ยงแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปตามลูกศรปกตินะฮะไม่มีการแซงซ้ายแซงขวาหรือเบียดเหมือนกับทางบัวท่าบัวเทิงตอนนั้นผมเชื่อว่าสามารถไปได้ฮะแล้วก็คงจะไม่นานฮะถ้าเกิดเราให้ความร่วมมือเนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรเนี่ยผมก็เชื่อว่าคงจะปิดไม่ใช่ใช้เวลานานมากนักนะฮะพี่สุชัยฮะ
ครับ กองทรายอีกคำถามนะครับกองทรายบนสะพานมูลน้อยฝั่งที่รถวิ่งได้นี่เห็นกองทรายกองอยู่เป็นของใครเกรงว่ารถ จักรยานยนต์อาจจะเป็นอันตรายตรงนั้นได้นะครับ
คือตอนนี้ทางแขวงได้ทำการเคลื่อนย้ายแล้วฮะ น่าจะเสร็จภายในวันนี้นะฮะเคลื่อนย้ายแต่เมื่อวานแล้วนะกองทรายตรงนี้ก็คงเป็นของทางแขวงนั่นแหละนะฮะที่จะไม่ให้น้ำเข้ามาทีนี้พอน้ำมันท่วมแล้วกองทรายยังอยู่แต่ตอนนี้เมื่อวานทางแขวงได้เข้าไปดำเนินการแล้วน่าจะหมดภายในวันนี้ฮะพี่สุชัยฮะ
ครับ อีกคำถามหนึ่งโซเชียลถ่ายภาพสะพานหาดคูเดื่อเริ่มทรุด ยังมีการตรวจสอบตรงนี้หรือดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ
คือทางนี้ทางแขวงได้ประกาศเตือนอยู่แล้วว่าตรงนั้นเนี่ยมันคอสะพานมันทรุดแต่ จากการตรวจสอบสามารถที่จะสัญจรไปมายังไม่เกิดอันตรายแต่อย่างใดนะฮะแต่พอน้ำลดลงแล้วเนี่ยก็คงจะมีการซ่อมแซมแต่ตอนนี้สามารถไปได้นะฮะ กำลัง ที่จะดำเนินการซ่อมแซมอยู่แต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยต้องให้น้ำมันลดพอที่จะเข้าไปซ่อมแซมได้ฮะพี่สุชัยฮะแต่ว่าไม่เกิดอะไรฮะทางแขวงได้ไปตรวจสอบแล้วนะฮะแต่ว่าขอให้ระมัดระวังนะฮะ
ครับ
พี่สุชัยฮะ
เป็นคำถามสุดท้ายนะครับมีวันนี้คำถามน้อยนะครับมีข่าวว่าแยกโนนหงทองนั้นจะสร้างสะพานข้ามจริงหรือไม่ดำเนินการถึงไหนแล้วครับ
คือตัวนี้อยู่ในแผนงานโครงการอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่า ทางรัฐเนี่ยจัดสรรงบประมาณแต่ละปีงบประมาณเนี่ยไม่พร้อมกันนะฮะก็คงจะต้องใช้เวลาหน่อยอยู่ระหว่างการรองงบประมาณนะแต่อยู่ในแผนงานโครงการแล้วฮะพี่สุชัยครับ
ครับหมดคำถามแล้วครับวันนี้เชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ครับผมสำหรับอันนี้ก็คำถามก็จะเป็นเรื่องการจราจรซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับการ แถลงข่าวก็ยังคงมีทุกวันนะครับส่วนการประชุมจะเป็นวันจันทร์พุธศุกร์ครับเรียนเชิญท่านประธานครับ
ก็ฝากนะฮะฝากพี่น้องประชาชนตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเริ่มลดลงแล้วนะฮะคำถามน้อยๆเนื่องจากว่าผมเชื่อว่า ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่ก็ยังฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะฮะ เส้นสะพาน100 ปีศรีนครินทร์นะฮะยังไม่สามารถจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ไม่สามารถไปได้ เดี๋ยวผมจะให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอา barrier ไปขวางไว้หน่อยนะฮะแล้วก็จะติดป้ายเตือนแล้วฝากพี่น้องประชาชนนะฮะอย่าเอาผ้าหรืออะไรไปให้ปิดบังนะถ้าเกิดอันตรายเนี่ยคนที่เอาผ้าไปปิดบังหรือว่าเอาไปตากอาจจะโดนข้อหาประมาทโดยทำให้ผู้อื่นเกิดอันตรายนะฮะ แล้วก็เรื่องถุงยางชีพนะฮะ ขอให้พี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับด้วยความพอเพียงเนี่ยหรือว่าใช้หมดแล้วเนี่ยขอให้แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะให้แจ้งผู้นำชุมชนเราพร้อมจะเข้าไปให้อยู่ตอนนี้เหลือนะฮะ พอที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเพราะว่าตอนนี้หลายจังหวัดนะฮะซึ่งเขาคลี่คลายแล้วได้เอาของเนี่ยมาบริจาคและมาช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลเยอะมากนะเมื่อวานก็มาจาก ยโสธรนะเลยถามว่ายโสธรน้ำท่วมแบบว่าท่วมลงแล้วก็เลยเอามาให้จากอำนาจเจริญก็มานะจากหาดใหญ่เยอะแยะมากมายนะฮะก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ ต้องการเนี่ยแจ้งผู้ใหญ่บ้านกำนันแจ้งผู้นำชุมชนเลยนะฮะหรือว่าให้อาจจะให้โทรมาแจ้งอยู่ที่ทางอำเภอทางจังหวัดก็ได้นะฮะผมให้เบอร์ไปหมดแล้วนะฮะพี่ชัยครับส่งกำลังใจฮะท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านห่วงใยนะฮะก็ขอให้พี่น้องปลอดภัยจากอุทกภัยทุกๆคนฮะกลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดฮะพี่สุชัยครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ จะจบการแถลงข่าวนี้ครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับ
ขอบคุณฮะ